ค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะคลิปที่2นี้นะคะครูจะสอนในการทำสังขยาเพื่อหยอดหน้าขนมดวงดารา นะคะหรือไว้หยอดหน้าของขนมบุหลันดั้นเมฆนะคะขนมดวงดารานี้เป็นขนมที่ต่อยอดมาจากขนมบุหลันดั้นเมฆนะคะครูจะใช้ไข่ไก่1ฟองค่ะ ค่ะเทไปเลยค่ะแล้วตามด้วยน้ำตาลนะคะน้ำตาลมะพร้าวครึ่งถ้วยค่ะ เทลงไปค่ะเทใส่เครื่องปั่นนะคะ <laughs> เทใส่เครื่องปั่นนะค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะ1ช้อนชาค่ะ หัวกะทิค่ะหัวกะทิ1/4ถ้วยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะเกลือ1/4ช้อนชาค่ะ ค่ะที่ครูใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะก็เพื่อให้ ตัวของสังขยาไม่ไหลไปมานะคะแล้วก็จะได้เกาะเป็นทรงสวยงามนะคะ ค่ะเป็นดวงดาราหรือดวงบุหลันนะคะอยู่ตรงกลางของขนมเราค่ะจากนั้นนะคะครูไม่ขยำละครูจะนำไปเข้าเครื่องปั่นเลยนะคะปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะนะคะ ช่วงที่นำไปเข้าเครื่องปั่นนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ครูก็ใช้นักเรียนไปดูนะคะ ค่ะให้นักเรียนไปดูตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะครูยาค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะครูก็จะให้นักเรียนดูนี่นะคะนี่ครูจะให้นักเรียนดู ดูอะไรเอ่ยดูแป้งไงที่เราทำไว้น่ะ จำได้ไหม ค่ะครูจะให้นักเรียนดูแป้งนะคะ ที่เราทำกันไว้ ค่ะ ครูยาก็จะนำไปปั่นแล้วครูก็จะขยับแป้งมาให้นักเรียนดู นี่ค่ะแป้งที่เราทำไว้กันนะคะที่เรามี3ขั้นตอนด้วยกันนะคะ3วิธีการทำด้วยกัน ครูก็จะขยับขยับขยับเข้ามาให้นักเรียนเห็นหน่อยนะคะ ค่ะ ค่ะนักเรียนเห็นไหม ค่ะขยับขยับเข้ามานี่ค่ะ เอาตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะนี่ เห็นแล้วเนาะอ่ะยังไม่ชัดเหรอลงไปอีกหน่อยนึง นี่เห็นชัดแล้วใช่ไหม เห็นชัดแล้วนั่นค่ะเห็นไหม ที่เราทำกันไว้นะคะ ตอนที่1นะคะอันนี้นะคะตรงนี้เราปล่อยให้บุ๋มเองโดยธรรมชาติ นี่ค่ะบุ๋มเองโดยธรรมชาตินะคะ ก็คือแป้งเขาจะยุบตัวลงไปนะคะ โดยธรรมชาตินะคะบุ๋มโดยธรรมชาติ เห็นชัดแล้วใช่ไหม ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะ เราจะใช้วิธียกถ้วยเท นะคะ เมื่อแป้งจับขอบแล้วยกถ้วยเท ทบทวน อันที่3นะคะ เป็นไง ใช้สลิงดูด เห็นไหมคะ นักเรียนก็สามารถเลือกใช้ได้นะ ใครต้องการจะ ทำวิธีไหน นะคะ ก็เลือกใช้ได้ ครูสอนให้ทั้ง3วิธีเลยนะ ค่ะ จากนั้นเมื่อสังขยาเราได้มาเรียบร้อยแล้วปิดไว้ก่อน หน้าขนมจะได้ไม่แห้ง ค่ะ ได้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการกรองค่ะ กรองด้วยผ้านะคะ ค่ะ กรองได้เลยค่ะ ค่ะ สังขยาที่ครูปั่นมาแล้วนะ ครูจะกรองด้วยผ้านะ ค่ะ ไม่ใช้กระชอนนะ จะใช้ผ้าเพราะว่าครูต้องการให้ขนม ค่ะ หน้าของดวงบุหลันละเอียดสวยงามนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขามีฟองเนี่ย เราจะต้องปล่อยให้ฟองเขายุบตัวนะ เราจะยังไม่ใช้ฟองเขานะ ครูก็จะจับเขาพลิกค่ะ เอากระชอนออกเลยค่ะ เรียนจะได้เห็นนะ ค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ครูจะปล่อยให้แป้งเขาเนี่ยกับไข่กะทิน้ำตาลเนี่ยค่ะ ค่อยๆไหลลงไปเอง เห็นไหมคะ เนี่ยครูจะวางเนี่ยจับไว้อย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาค่อยๆไหลตัวลงไปเองนะ เนี่ยโดยที่ครูจะไม่บีบเขานะคะ ครูจะไม่บีบเลย เพราะว่าถ้าบีบแล้วเดี๋ยวเขาจะเกิดฟองนะคะ ครูจะปล่อยเขาไหลตัวลงไปเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาหยอดหน้าขนมกันนะคะ วิธีหยอดหน้าขนมตรงนี้นะคะสำคัญมากสำคัญมากนะคะ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างอ่อนเลยนะคะ แล้วเราจะหยอดนะคะ 3-4 ครั้งนะคะ สมัยโบราณเนี่ยหยอดเป็น10 ครั้งนะ แต่ตอนนี้ครูพัฒนาแล้วปรับมาแล้ว จะให้หยอดประมาณ 3-4 ครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่ะ เอานี่ไปใส่ถ้วยนั้นได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นั่นค่ะ อันนี้เราจะให้นักเรียนดูเนาะ เราจะได้หยอด ให้นักเรียนดู ค่ะ เราก็ไล่ฟองออกไป ตอนนี้นะคะ ครูก็นึ่งนะคะ ครูก็นึ่งตัวขนมนะคะ ตัวขนมที่เป็นถ้วยนะคะ ให้เขาอุ่นขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้จับผิวนะ ค่ะ จะได้จับผิวกับตัวหน้าสังขยานะคะ เดี๋ยวครูยาจะหยอดค่ะ ตะแคงตะแคงก็ได้นะคะ เวลาหยอดให้นักเรียนดูค่ะ ก็หยอด เวลานักเรียนหยอดนะคะ นักเรียนอย่าตักทีเดียวเต็มถ้วยนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ พอเห็นไอน้ำขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ เริ่มหยอดไปเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ ค่ะ ครูยาจะค่อยๆหยอดนะคะ เอาละนะคะ หยอดลงไปเท่านั้นเองนะคะ เราจะค่อยๆให้เนื้อของสังขยาเนี่ย ค่อยๆให้เขาทยอยสุกนะคะ ค่ะ นะคะหยอดครั้งแรกนะนี่หยอดครั้งแรกครั้งที่1นะคะ ค่ะก็หยอดลงไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เอาละครั้งที่1นะคะ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน นะคะ ค่ะเราจะไม่นึ่งไฟแรงเพราะถ้านึ่งไฟแรงเนี่ย เนื้อของสังขยาเขาจะฟูนะคะเขาจะฟูเพราะเขาเป็นไข่ใช่ไหมคะเขาเป็นไข่เขาก็ฟูบานขึ้นมา ค่ะ นะคะอันนี้ครูจับภาพ ให้เรียนเห็นทั้ง3แบบเลยเนาะเรียนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ค่ะ ขนมบุหลันดั้นเมฆเนี่ยเป็นขนมโบราณเพราะฉะนั้นการทำเนี่ยค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนในเมื่อครูนำมาพัฒนาขึ้นเป็นขนมดวงดารานะคะขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนกันคือซับซ้อนเหมือนกันแต่ว่าเราจะได้สีสันมากขึ้นนะคะความนิยม จะมากขึ้น เพราะว่า ขนมมีหลากหลาย รสชาติให้เราเลือกนะคะรสชาติของตัวขนมเนาะให้เราเลือกตอนนี้ครูเป็นมันม่วงนะคะเป็นมันม่วงค่ะหรี่ไฟลงค่ะเพราะว่าถ้านักเรียนเห็นน้ำหยด ครูยามาดูทางนี้ค่ะ ค่ะเห็นน้ำหยดเนาะค่ะแสดงว่าไฟเราแรงนะคะถ้าเห็นไอน้ำเนี่ยเกาะขึ้นมาหยาบๆแสดงว่าไฟแรงนะคะนักเรียนต้องหรี่ไฟนะคะ ค่ะต้องหรี่ไฟทันทีนะคะ นึ่งให้สุกนะคะนึ่งให้สุกนะคะ ทีละขั้นตอน ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ เป็นขนมที่ ทำยาก <laughs> บอกตรงๆเลยค่ะเป็นขนมที่ทำยาก รสชาติอร่อยมากแน่นอนของทำยากก็ต้องอร่อยมากแน่นอนนะคะ ค่ะ พอทำได้ก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยนะ <laughs> ค่ะ ครูก็ยินดีด้วยนะค่ะ พอชั้นที่1สุกแล้วก็เปิดออกมานะคะแล้วก็เริ่มหยอดชั้นที่2เห็นไหมคะหน้าขนมเขาแห้งนะคะแล้วก็ไม่ไหลไปมาแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ค่ะก็หยอดนะคะ เช็ดก้นช้อนด้วยนะคะตอนหยอดค่ะค่ะอันนี้หยอดขึ้นมาให้มากอีกหน่อยค่ะเอาล่ะนะคะ ค่ะเริ่มหยอดขึ้นมาให้มากอีกหน่อยตักทีละน้อยก็ได้ค่ะครูยา ค่ะเดี๋ยวหกนะคะตักทีละน้อยก็ได้หลายๆครั้งค่ะ ทีละน้อยๆแต่หลายๆครั้งได้ค่ะ ค่ะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ ค่ะเดี๋ยวก็ได้ครบเอาละค่ะทีนี้ก็เปิดไฟขึ้นมานะคะ เช่นเดียวกันนะคะไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนค่ะ เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ฟองหมดแล้วก็เทเพิ่มนะคะ ฟองหมดแล้วแล้วก็เทเพิ่ม ถ้านักเรียนทำมากนะคะนักเรียนก็เพิ่มปริมาณของสังขยาได้จากสูตรที่ครูให้นะทุกอย่างก็คูณเพิ่มนะถ้าทำ5สูตรนะคะก็ใช้ไข่5ฟองนะทุกอย่างก็เพิ่มขึ้นเป็น5ส่วน5ส่วนนะคะค่ะ ใจเย็นๆนะคะอย่าให้เขาแตกฟองนะคะควบคุมไฟกันดีๆ หน้าขนมจะได้นิ่งเรียบสวยงามนะคะ ค่ะ มีนักเรียนหลายท่านบอกว่าทำไม อาจารย์สอนละเอียดมากขนาดนี้ ต้องการให้เป็นไงคะต้องการให้ทำให้เป็นนะคะ วิธีเดียวอาจจะไม่เป็นนะคะครูก็สอนให้3วิธีเลยคือ1ให้ตัวแป้งยุบลงไปเองแต่เราจะได้หน้าสังขยาน้อยวิธีที่2จับเทถ้าหากว่ามือเราเนี่ยทนความร้อนได้นะคะแบบโบราณวิธีที่3ใช้สลิงดึงดูดขึ้นมาเลย นะคะสำหรับแป้งนิ่มๆนะคะแป้งนิ่มๆที่ยังเป็นน้ำอยู่ตรงกลางนะค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปเลือกใช้นะคะ3วิธีเนี่ยรับรองนักเรียนทำขนมดวงดาราเนี่ยค่ะหรือบุหลันดั้นเมฆเนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เป็นขนมที่ต่อยอดมาจากบุหลันดั้นเมฆนะคะค่ะตอนนี้ครูใช้มันม่วงนะไม่ได้ใช้น้ำดอกอัญชันนะเดี๋ยวครูจะพาทำบุหลันดั้นเมฆนะคะที่ใช้น้ำดอกอัญชันนะคะ ค่ะ ค่ะจากนี้นะคะเราจะเห็นว่าหน้าสังขยาเราเริ่มแห้งแล้วประมาณ2นาทีอะค่ะเราก็เปิดฝานะคะแล้วก็เตรียมหยอดต่อนะคะ ค่ะ ค่ะหน้าขนมแห้งแล้วนะคะก็คือเขาสุกแล้วเนาะ ค่ะแล้วก็หยอดต่อเอาน้อยๆนะคะอย่าเยอะมากนะคะค่ะเอาแค่เต็มพอค่ะค่ะแค่เต็มหน้าพอนี่ครั้งที่3นะคะนี่เราหยอดครั้งที่3แล้วเนาะ ครั้งที่3ค่ะ แล้วครูจะอธิบายให้ฟังนะครั้งที่3เนี่ยนักเรียนดูสิเห็นไหมอันที่เราปล่อยให้บุ๋มเองธรรมชาติเนี่ยมากไปค่ะครูยาเอาออกเดี๋ยวหกเพราะว่าครั้งที่3เนี่ยตรงนี้เขาเหลือน้อยแล้ว ค่ะ ค่ะที่เราปล่อยให้เขาบุ๋มเองเนี่ยค่ะยุบตัวลงไปเองเนี่ยเราจะหยอดหน้าสังขยาได้น้อยนะคะเพราะไม่มีการเอาแป้งออกไงคะเพราะแป้ง เขายุบตัวลงไปเองใช่ไหมค่ะแป้งเขายุบตัวลงไปเองนะคะเขาจะดันส่วนนี้นูนขึ้นมานะคะเห็นไหมคะเขาจะดันส่วนนี้ค่ะนูนขึ้นมานะนูนขึ้นมาค่ะไม่มีการเทแป้งออกเพราะฉะนั้นสังขยาก็จะได้น้อยปิดแล้วเปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟกลาง นะคะความแตกต่างจะอยู่กันตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นนะ จะเห็นความแตกต่างตรงนี้ค่ะ ก็อีกประมาณ2นาทีเนาะขนมก็ค่อยๆสุกเห็นไหมอย่างนี้เรารับรองได้ว่าขนมเราสุกแน่นอนนะ ขนมสุกแน่นอน ค่ะ ครูก็จะค่อยๆค่อยๆรินนะคะค่อยๆรินเก็บเอาเนื้อเอาตัวสังขยาขึ้นมานะคะโดยที่ไม่ให้มีฟองนะ ครูจะค่อยๆรินจากผ้านะคะค่อยๆเก็บขึ้นมาไม่ให้เขามีฟองนะคะ ถ้าเขามีฟองจะทำให้หน้าขนมของเราไม่สวยนะ ค่ะ ใจเย็นๆนะคะเป็นไงสีมันม่วงสวยไหม นะคะมันม่วงอะค่ะเป็นผงๆอะค่ะ ซื้อได้ร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะมีขายนะมีมันม่วง charcoal ก็มีนะโอ้โห charcoal สีดำแล้วก็ ตรงกลางอ่ะเป็นสีเหลืองของสังขยาสวยมากแต่ครูไม่ได้ทำนะพอดีครูมีออเดอร์ดวงดาราซึ่งหลากหลายสีนะคะ ครูก็เลยไม่ได้ทำให้ดูนะเอาละ สำคัญนะคะสำคัญตอนนี้ชั้นสุดท้ายนะคะชั้นสุดท้ายสำหรับที่เราหยอด ที่เราหยอดแล้วปล่อยให้บุ๋มเองโดยธรรมชาตินะคะเป็นชั้นสุดท้ายของเขาแล้ว ค่ะส่วนชั้นอื่นนักเรียนก็นึ่งต่อแบบนี้นะคะนึ่งต่อแบบนี้แต่เดี๋ยวครูจะสรุปชั้นสุดท้ายให้ดูนะ จะสรุปชั้นสุดท้ายให้ดูค่ะ ค่ะ นักเรียนต้องระวังด้วยนะอย่าวางถ้วยให้ไปชิดขอบนะเพราะครูเห็นน้ำหยดลงไปตรงนั้นนะคะ ครูเห็นน้ำหยดลงไปตรงนั้นนะ ถ้าไปชิดขอบแล้วน้ำจะ ไหลเพิ่มเข้ามา ค่ะชั้นสุดท้ายเนี่ยนักเรียนหยอดบางมากใช้ช้อนเล็กเลยค่ะ ใช้ช้อนเล็กเลยนะคะเพราะว่ามือสั่นก็ไม่ได้ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเลอะนะ เขาจะเลอะมาตามขอบนะชั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นชั้นที่สำคัญมากเลย ค่ะ ขนมจะสวยและไม่เลอะก็อยู่ชั้นสุดท้ายนี่แหละนะคะ ค่ะ ใจเย็นๆค่ะเอาละค่ะจะเห็นนะคะว่า ขนมของเราหน้าแห้งแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะเดี๋ยวครูจะหยอดให้ดูเนาะ เอาล่ะ ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะแล้วเรียนดูนะนี่คือชั้นสุดท้ายครูจะหยอดชิ้นนี้นะนี่ชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เห็นนะชิ้นนี้นะคะเพราะว่าเป็นชิ้นที่เราปล่อยให้ยุบเองโดยธรรมชาติเห็นไหมคะครูใช้ช้อนเล็กขึ้นมานะคะเห็นไหมครูหยอดเห็นไหมคะแล้วครูปล่อยให้เขาไหลเคลือบไปเองนะคะเช่นกันเนี่ยครูหยอดแล้วครูปล่อยให้เขาไหลเคลือบไปเองนะคะ ครูจะไม่ให้เขาเกินนะคะ ไม่ให้เขาเกินขอบนะคะ ไม่ให้เกินขอบ ค่อยๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆดูนะคะ ให้น้ำเขาค่อยๆไหลเข้ามาชิดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ ฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ชั้นนี้สำคัญที่สุดนะ เพราะว่าถ้านักเรียนหยอดใจร้อนนะ เวลาเขาฟูขึ้นมาน้ำเขาจะไหลออกมาเลยนะคะ น้ำสังขยาจะไหลออกมาเปื้อนเลยนะลูกนะ อันนี้ต้องใจเย็นหน่อย ค่ะ อ่ะ ชั้นอื่นก็หยอดตามปกติค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้เราใช้จับเทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ยังจะต้องหยอดอีกเนาะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ส่วนถ้วยนี้เราใช้สลิงดึงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สังขยาอีก นะคะ ชิ้นแรกนี้นะคะสองคู่นี้เราปล่อยให้บุ๋มตามธรรมชาติ เราก็จบงานเขาแล้ว แต่สำหรับชุดนี้กับชุดนี้ นะนักเรียนเข้าใจเนาะเราจะต้องหยอดซ้ำอีกทำวิธีเดียวกันนี้ล่ะค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ครูหวังว่านะคะ นักเรียนค่อยๆดูไปเนาะแล้วจะเข้าใจถึงวิธีการทำขนมนะคะ ว่าขนมดวงดารานี้นะคะ เป็นขนมที่มีสีสันสวยงามนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มขนมในร้านของนักเรียนนะคะ หรือเพิ่มความอร่อยในการทำขนมไทยในการพัฒนาขนมไทยให้อร่อยมากยิ่งขึ้น ครูหวังว่าคลิปของครูนะคะ คลิปการสอนขนมดวงดาราเป็นขนมใหม่นี้ จะเกิดประโยชน์ในการค้าขายของนักเรียนให้ร่ำรวยมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ พบกับครูใหม่นะคะ ในขนมบุหลันดั้นเมฆค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ